ตอนนี้เขานั่งโต๊ะแบบ ไม่มีถาด เดี๋ยว <laughs> ดีใจลูก ดีใจได้นั่งเก้าอี้เหมือน
Gleich fällt er runter.
<laughs> ดีใจ ดีใจได้นั่งเก้าอี้ปกตินะ ไม่มีถาดอาหารล้อมรอบตัวเองนะ โอ้ดีใจนะลูกนะ เออ เดี๋ยว <laughs> Er guckt da.
Mhm.
อย่าไม่ได้ใช้แล้วลูก เออ ไม่ได้ใช้แล้วลูก bye bye Tschüss. <laughs> ดีใจ กินเองก็เป็นด้วยนะ โชว์คุณป้าที่เมืองไทยลูก นี่แน่นะโชว์คุณยาย Zeig Oma. อ้าว Chili con carne mit Reis. โอ้ เก่งจังเลยลูก โอ้ ตัดผมทรงใหม่ด้วยนะ โอ้ซูเปอร์อร่อยไหมอ่ะเปลี่ยนช้อน เปลี่ยนช้อน <laughs> ตีลังกาช้อนได้ยังไงเหรอลูก
Mhm.
ตีลังกาช้อนนะข้าวหกหมดเลย พ่อกินกับขนมปัง โอ้ซูเปอร์
Super. Er isst wieder mit den Händen.
อุ้ย almost. นี่ กินมือเลย อ่ะกินช้อนหน่อยลูก อร่อยนะลูกเนาะ
Mm. Oh. Mm. Hast du noch da für ihn?
Yeah, I love you.
แม่ให้อีกช้อนหนึ่ง
Aber Chili con Carne scheint seinen Geschmack gut zu treffen.
อร่อยนะ
Mhm.
แม่ให้สองช้อน ข้าวเหนียวผสมชิลลี่ของข้าน่ะ มันเปื้อนแล้วมันคันนะลูกนะ เดี๋ยวแม่เช็ดออก
Perfekt noch nicht, aber es sieht, glaube ich, im Großen und Ganzen erstmal gar nicht so schlecht aus.
จ้าไม่ร้องหรอกลูกไม่ร้องหรอก
Tante Salika würde das wahrscheinlich besser machen, aber.
ไปจ้าวันนี้ ไปโรงเรียนแบบไม่มีรถเข็นเนาะเดินเอง จะเดินเอง อ่ะมีจักรยานมาแล้วลูก เดินเอง เมื่อคืนนี้เป็นน้ำแข็งเลย เมื่อคืนหนาวเนาะหนาวเป็นน้ำแข็งเลย เอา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  Ja. อือหือ อือหือ ไปจักรยานไปแล้วลูก นี่ค่ะ Frozen letzte Nacht ist frozen und dann Sonne morgen früh Sonne. อืม Frost, Frost in the Nacht. Yes. Morgen Frost is sunny นะ ตอนกลางคืนเนี่ยเป็นน้ำแข็งเลยค่ะ ติดลบ พอตอนเช้าเนาะ คือตะเว็นขึ้นตั้งแต่6 โมง 6 โมงเช้าอะค่ะ สว่างเร็ว อุ่น อุ่นขึ้นมาเลย ตุนจุนจุให้คุณยายดูนะ ทางไปโรงเรียน เดิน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  น่ะน่ะโอ้ยย่านแต่รถจักรยาน เดี๋ยวเรามีจักรยานนะลูกเนาะ เรา Fahrrad ist besser. แล้วมีจักรยานแล้วก็พาไปโรงเรียน อ้าว บ้านนี้ทางโน้น ฟิลิกกลับมา มาแล้วมา ฟิลิก